กฎหมายรัฐธรรมนูญและสถาบันการเมืองชั้นสูงในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะคะซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งของระบอบประชาธิปไตย วันนี้นะคะดิฉันอาจารย์จิราพรแล้วก็ท่านอาจารย์วิชัยนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นนี้กันค่ะ อาจารย์คะในระบอบประชาธิปไตยเรามักจะได้ยินคำว่าอำนาจมีแนวโน้มที่จะทำให้คนใช้อำนาจโดยไม่ชอบและอำนาจเบ็ดเสร็จนำไปสู่การเป็นทรราชโดยสมบูรณ์
อืม
ดังนั้นการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจึงจำเป็นมากในระบอบประชาธิปไตย จึงอยากเริ่มในประเด็นที่1ว่าหลักการพื้นฐานค่ะท่านอาจารย์ภายใต้แนวคิดนิติรัฐหรือนิติธรรมเนี่ยและการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยมันสัมพันธ์กับการตรวจสอบอำนาจรัฐอย่างไรคะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากนะครับ หลักการพื้นฐานของการตรวจสอบอำนาจรัฐนั้นวางอยู่บนรากฐานของหลักนิติธรรมนะครับ ก็คือ หลักนิติรัฐนะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญคือรัฐต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และก็การใช้อำนาจของรัฐต้องเป็นไปตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันการใช้อำนาจตามอำเภอใจ และก็เพื่อที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญของเรานะครับในมาตรา 3 วรรค 2 ก็ได้รับรองหลักการนี้ไว้นะครับ โดยกำหนดให้รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลและองค์กรต่างๆ ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม ส่วนหลักการแบ่งแยกอำนาจเป็นหลักการที่สำคัญอีกหลักการหนึ่งนะครับ เป็นนกลไกเชิงโครงสร้าง เพื่อที่จะจำแนกการใช้อำนาจอธิปไตยออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการนะครับ ไม่ให้มีการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ใดที่หนึ่งอย่างที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้ถ้าหากว่ารวมศูนย์แล้วมันจะก่อให้เกิดการใช้อำนาจอย่าง ไม่เป็นธรรมนะครับ หลักการแบ่งแยกสามอำนาจนี้เพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจซึ่งกันและกันเพื่อให้ถ่วงดุลการใช้อำนาจนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็จะต้องมีกฎหมายเป็นเกณฑ์นะคะ ส่วนการถ่วงดุลนั้นก็คือไม่ให้อำนาจเนี่ยไปผูกขาดอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งองค์กรเดียวนะคะ
อืม